สาวรุ่งทิพย์พิญโย ชินวัตรสันกำแพงส่งเข้าประกวด
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าภูสันนิสาดาราฉาย มาในนามของคุณแม่รุ่งทิพย์พินโย สาวงามบ้านที่หลับปูน ได้ก้าวเข้าสู่การประกวดนางสาวเจียงใหม่ โดยมีตำแหน่งของนางสาวสันกำแพง มีหน้าตาที่งดงามอ่อนหวาน มีผิวขาวราวเหมือนกับหยวกกล้วย คุณแม่รุ่งทิพย์พินโย ยังได้ปิ่นหน้าปิ่นตาให้กับพี่น้องชาวจังหวัดเจียงใหม่ ได้เข้าร่วมการประกวดนางสาวไทยในปีนั้น ได้คว้ารองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง และก็ยังยังปิ่นหน้าปิ่นตาให้กับพี่น้องชาวไทย ไปคว้ารองชนะเลิศอันดับที่สี่พ่วงด้วยขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชน บนเวที Miss International ที่ประเทศญี่ปุ่นเจ้า วันนี้ข้าเจ้าขอปาทุกท่านย้อนไปเมื่อ ห้าสิบเจ็ด ปี หลังจากที่คุณแม่รุ่งทิพย์พินโยได้รับตำแหน่งแล้ว คุณแม่ก็บ่ลืมสืบฮีตสานฮอย ถือได้ว่าเป็นนางงามรุ่นแรกเริ่มที่ได้ร่วมขบวนแห่พระพุทธสิหิงค์ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของเจ้าจังหวัดเจียงใหม่ ในงานประเพณีปีใหม่เมืองเจียงใหม่เจ้า สวัสดีเจ้า ข้าเจ้ารุ่งทิพย์พินโย ขอสืบสานตำนานประเพณีปีใหม่เมืองเจียงใหม่เจ้า ขอบคุณเจ้า
สาดลงไป เออ พูดกับว่ามันหนาวตอนเนี้ยเนอะ <laughs> ปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดค่ะ
ขอบคุณค่ะ หมายเลข ยี่สิบสี่ ค่ะ คุณอันอันภูสันนิสาดาราฉาย cover เป็นคุณรุ่งทิพย์พินโย นางสาวเชียงใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบ ค่ะ
เออ
นอกจากความงามความสร้างสรรค์ที่เราจะได้เห็นแล้วนะคะ เราจะได้เห็นในเรื่องของความเชื่อความศรัทธาและก็การสืบสานนะคะวัฒนธรรม
ค่ะ ค่ะ
ของเราด้วยนะคะ
เออ อีแม่เพิ่งก็จะจอยสงกรานต์เนาะเล่นสาดน้ำกันไปเนาะแม่เนาะเออ เออ